สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Insight ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพามาชมรถยนต์ Sedan ระดับพรีเมียมจากค่าย Honda ที่หลายคนรอคอยกันมานานกับ Honda Accord 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดรถที่ผสมผสานความหรูหราสมรรถนะและเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว Honda Accord 2026 ได้รับการออกแบบใหม่หมดตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายใน มาพร้อมดีไซน์ที่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงกว้าง ไฟหน้าแบบเลดที่ดีไซน์เฉียบคมพร้อมเส้นสายตัวถังที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย ตัวรถถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์มใหม่ที่ช่วยให้การขับขี่มั่นคง นุ่มนวลและประหยัดพลังงานมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Honda Accord 2026 เน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยีขั้นสูง มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะหนังแท้ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพิ่มความหรูหราด้วยไฟ ambient light รอบห้องโดยสารระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ช่วยให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ด้านพื้นที่เก็บสัมภาระก็มีขนาดใหญ่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ในส่วนของขุมพลัง Honda Accord 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ที่ให้กำลังแรงขึ้นแต่ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร และระบบไฮบริด e:HEV ที่มอบกำลังขับสูงสุดกว่า 200 แรงม้า ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ถูกปรับจูนใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองไว การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำพร้อมระบบกันสะเทือนที่ให้การขับขี่มั่นใจทุกเส้นทาง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Accord 2026 มาพร้อมระบบ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดที่รวมฟีเจอร์ช่วยขับขี่มากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อถอยหลังตัดกับรถอื่น เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์การขับขี่ Honda Accord 2026 ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นการปรับปรุงวัสดุซับเสียงรอบคัน เพื่อให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นระบบปรับอากาศอัจฉริยะที่ควบคุมอุณหภูมิแยกอิสระได้ถึง 3 โซนรวมถึงฟังก์ชันการขับขี่อัตโนมัติบางส่วนที่ช่วยลดภาระของผู้ขับในสภาพการจราจรหนาแน่น ด้วยภาพลักษณ์ที่หรูหราเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม Honda Accord 2026 จึงเป็นรถ Sedan ระดับกลางที่เหมาะสำหรับทั้งผู้บริหาร ครอบครัวและผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบมีสไตล์อย่างแท้จริง Honda ยังคงยืนหยัดในความสมดุลระหว่างพลังงาน ความหรูหราและความปลอดภัยได้อย่างไร้ที่ติ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ทั้งความประหยัดความแรงและเทคโนโลยีขั้นสูง Honda Accord 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในปีนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Insight เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอคอนเทนต์ดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นต่อไปจาก Car Insight ขอบคุณครับ